เอาละค่ะเริ่มข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูประเด็นข่าวที่หลายคนก็ติดตามกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นกำหนดเส้นที่ทาง DSI มอบให้กับพระธัมมชโยนะคะว่า
ครับ
จะต้องเดินทางมามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับที่ได้ไปขออนุมัติจากทางศาลนะคะเมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวที่ทาง DSI ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็มีอดีตพระลูกวัดของวัดพระธรรมกายก็คือนายแพทย์มโนเลาหวณิชค่ะเดินทางไปร่วมประชุมกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะคะของคดีที่เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับพระธัมมชโยในกรณีเรื่องของการฟอกเงินนะคะแล้วก็รับเงินจากทางอดีตผู้บริหารของเครดิตคลองจันทน์ยูเนียนด้วย ในการประชุมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะก่อนที่จะออกมาพูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่ามาร่วมในการพูดคุยกับพนักงานสอบสวนตามคำเชิญค่ะของหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนก็คือพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลนะคะเพื่อที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นหาทางออกให้เป็นไปอย่างละมุนละม่อม
ซึ่งทางนายแพทย์มโนนะครับก็ได้บอกนะฮะว่าคิดว่ามีทางออกที่เป็นไปได้คือต้องมีพระเถระชั้นสูงที่เหมาะสมที่สุดก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนื่องจากเป็นพระอุปัชฌาย์โดยตรงของพระธัมมชโยจะต้องมาเป็นผู้ประนีประนอมและนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นพร้อมทั้งบอกให้พระที่อยู่ในวัดพระธรรมกายเข้าประจำกุฏิของตนเองให้ฆราวาสเดินทางกลับบ้านจะทำให้การดำเนินการกับพระธัมมชโยนั้นง่ายขึ้นครับ
ค่ะฟังเสียงของนายแพทย์มโนเมื่อวานนี้นะคะ
พระธัมมชโยนั้นเป็นคนที่ท่านบวชให้เองนะครับเมื่อปี 2013 เป็นศิษย์ของท่านอ่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะมา และ ยังมีอำนาจในการบริหารการคณะสงฆ์ในฐานะผู้รักษา ตำแหน่งผู้บริหารประกอบปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอีกเพราะฉะนั้นท่านจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับ ท่านจำเป็นจะต้อง มีปฏิบัติการของมส.นะครับเป็นเรื่องด่วน แล้วต้องเกิดขึ้นวันนี้นะครับ เจ้าวาดไม่เคยไปประชุมพระสังฆาธิการเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยสวดมนต์ทำวัดกับพระเลยไม่เคยลงมาฉันเพล ฉันเช้ากับเจ้ากับลูกพระลูกวัดเลยท่านอยู่ลำพังเอกเทศเป็นบุคคลที่ลึกลับมาตลอด ไปไหนมาไหนไม่มีใครรู้นะครับ ท่านจะต้องไปพิจารณาว่าสิ่งที่ท่านได้ยินมาเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่าลูกศิษย์วัดพระธรรมกายต้องไปคิดละครับว่าที่ท่านได้ยินมาเขาสั่งให้เชื่อแล้วห้ามถามห้ามเถียง ทำตามลูกเดียวเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่
อดีตศิษย์นะคะก็บอกว่าทางออกที่ละมุนละม่อมที่สุดก็คือให้สมเด็จช่วงนะคะเป็นผู้พิจารณาในการให้ความช่วยเหลือในกรณีนี้เพื่อที่จะให้เจอทางออกที่อาจจะต้องไม่ต้องเข้าไปดำเนินการจับกุมนะคะเพราะว่าข้างในบริเวณวัดเนี่ยนายแพทย์มโนบอกว่าก็มีทั้งพระนะคะที่จำวัดอยู่ประมาณ500รูปแล้วก็มีประชาชน ที่อยู่บริเวณด้านในก็คือเป็นศิษยานุศิษย์ประมาณสัก 5,000 คนนะคะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของทางนายแพทย์มโนเลาหวณิชทีนี้ทาง DSI เองเมื่อวานนี้ค่ะพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์นะคะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนก็บอกนะคะว่าหลังการประชุมทีมของพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยพนักงานอัยการพิเศษกำหนดแนวทางและค่ะในการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะแล้วก็รายงานให้กับรัฐมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้รับทราบแล้วทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมองว่าการที่พระธัมมชโยไม่มามอบตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้คดีล่าช้า
เพราะว่าขณะนี้มีหมายจับออกไปแล้วพนักงานสอบสวนสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องอัยการได้เลยขณะนี้สำนวนมีความคืบหน้าไปมากแล้วเชื่อว่าจะทันภายใน2 สัปดาห์แล้วมั่นใจว่าหลักฐานที่มีค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากนายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ที่ยักยอกเงินจากสหกรณ์กว่า 16,000 ล้านบาทมีความสนิทสนมกับพระธัมมชโยและมีการสั่งจ่ายเช็คโดยตรงในชื่อของพระธัมมชโยหลายสิบฉบับรวมกว่า680 ล้านบาทแต่ทั้งนี้เงินทั้งหมดกลับไม่สามารถชี้แจงในรายละเอียดได้อีกทั้งจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของทั้งสองคนก็มีความผิดปกติครับอันนี้เป็นล่าสุดจากพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็พูดถึงกรณีที่ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะไปสอบถามท่านนะคะตอนแรกท่านก็บอกว่าก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่เมื่อมีคนสอบถามมาเยอะๆก็พูดกันให้เข้าใจท่านบอกว่ากรณีนี้ทางอธิบดี DSI นะคะก็คือพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองรายงานผลการประชุมหารือที่มีหลายฝ่ายเข้าร่วมมาแล้วโดยคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยกำหนดแนวทางปฏิบัติหลักๆ5ข้อด้วยกัน
ข้อ 1 ครับการวางแผนจับกุมพระธัมมชโยในวัดพระธรรมกายหากจำเป็นก็ต้องดำเนินการ 2. ให้พนักงานสอบสวนส่งหมายจับไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจในท้องที่เพื่อดำเนินการจับกุมหากพบเจอ 3. ทำหนังสือชี้แจงถึงฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ทุกระดับชั้นเพื่อให้พิจารณาในเรื่องนี้ด้วย 4. บังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา 189 กับผู้ที่ช่วยเหลือหรือให้ที่พักพิงและ 5. เร่งรัดสรุปสำนวนให้เสร็จโดยเร็วเพื่อส่งอัยการก็คาดว่าจะใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ครับ
ใช่ค่ะทางพลเอกไพบูลย์บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาก็แนะนำนะคะคือตัวท่านเป็นทหารนะคะท่านก็แนะนำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงเรื่องการแจ้งผู้ปกครองคณะสงฆ์เนื่องจากว่าตัวท่านเป็นทหารเวลาเกิดอะไรเนี่ยก็จะต้องแจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัดให้ช่วยดำเนินการให้ทราบนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยท่านก็ทราบว่าทาง DSI ได้ทำหนังสือไปแล้วนะคะว่าการกระทำของพระธัมมชโยในขณะนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องก็ต้องแจ้งในส่วนของต้นสังกัดไปฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
แต่เมื่อการบิดพริ้วนั้นมันเกิดจากเจ้าที่ที่ไหนล่ะ ตามข้อตกลงเราก็ไปยอมก็ได้แล้วก็ เจ้าที่ก็พูดทุกเรื่องเรื่องเงินประกันเรื่องการให้ประกันนะเขาก็แจ้งล่วงหน้าไว้ตลอดขอให้มันพัฒนาไปเป็นขั้นขั้นไปอย่า อะไรเลย รีบร้อน อย่าที่ว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้เพราะคนไปปฏิบัติงานเนี่ยเขาระมัดระวัง ว่ามันจะเกิดเหตุ หลายๆเรื่องขึ้นมาโดยไม่คาดคิดอย่างเงี้ยเขาต้องระมัดระวังไม่มีใครอยากให้มันเกิดผมยืนยัน ผมพูดกับพวกเราเสมอผมยืนอยู่ตรงนี้ใครมากดดันผมเรื่องการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผมไม่ยอม
ในเรื่องนี้เองนะคะท่านก็บอกว่านายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยนะคะกำชับให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายปกติทั่วไปอย่าขยายขอบเขตเรื่องให้เป็นเรื่องอื่นนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ของ DSI เองเมื่อวานนี้ก็ไปที่ปทุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ปทุมธานีนะครับทางเจ้าหน้าที่ DSI ไปที่วัดเขียนเขตหมู่ 2 ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับไปกัน2คนแล้วก็ได้เข้าพบกับพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนเนี่ยเข้าพบพูดคุยภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดโดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในแต่อย่างใดใช้เวลาสักประมาณ40 นาทีครับในการพูดคุยกันจากนั้นก็ออกมาแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนเดินทางกลับทันทีนะครับส่วนทางด้านพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตก็ได้ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปภายในกุฏิด้วยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ DSI ทั้งสองคนกลับไปแล้วพร้อมทั้งแจ้งว่าไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆขอไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่นายไพบูลย์นิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.บอกนะครับว่าสัปดาห์หน้าครับจะทำหนังสือยื่นต่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามครับซึ่งเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถระสมาคมหรือมส.เพื่อให้พิจารณาโทษทางพระธรรมวินัยกับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีตามกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่ 11 ว่าด้วยการลงนิคหกรรมและฉบับที่ 21 ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศจะแยกออกเป็น2เรื่องครับท่านไพบูลย์บอกอย่างนั้นนะฮะเรื่องแรกคือเรื่องทางธรรมจะทำหนังสือให้เจ้าคณะใหญ่หนกลางพิจารณาโทษกรณีที่พระธัมมชโยอวดอุตริและละเมิดพระธรรมวินัยหลายข้อ 2 จะเป็นเรื่องทางโลกทางท่านไพบูลย์บอกว่าจะยื่นหนังสือให้พิจารณาโทษในกรณีที่พระธัมมชโยเข้าข่ายรับของโจรและฟอกเงินในคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์สาเหตุที่ต้องแยกออกเป็น2เรื่องเพราะว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหมือนปี 42 ที่พระธัมมชโยโดนข้อหายักยอกทรัพย์แต่ว่าโดนแค่สั่งพักงานเพราะว่าทางคณะสงฆ์เนี่ยอ้างว่าต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนจึงจะพิจารณาโทษทางธรรมได้นอกจากนี้หลังจากยื่นหนังสือกับเจ้าคณะใหญ่หนกลางแล้วทางคุณไพบูลย์บอกว่าจะทำหนังสือถึงมส.เพื่อรายงานให้ทราบว่าได้ยื่นหนังสือต่อเจ้าคณะใหญ่หนกลางเพื่อให้พิจารณาโทษกับพระธัมมชโยในเรื่องใดบ้าง
ในขณะที่ฝากฝั่งของลูกศิษย์พระธัมมชโยนะคะเมื่อวานนี้ตั้งแต่ 10:30 นค่ะนายองค์อาจธรรมนิธานะคะซึ่งเป็นโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยร้อยโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์นะคะซึ่งเป็นแพทย์จากสหคลินิกหัตถเวชผู้ตรวจอาการของพระธัมมชโยก็ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากที่ไม่ได้เดินทางไปมอบตัวต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษตามที่นัดหมายไว้ก็คือ 26 พฤษภาคมที่ว่าจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะคะ ในการแถลงข่าวเนี่ยคุณองอาจขอโทษกันเลยบอกขอโทษเจ้าหน้าที่ DSI ค่ะแล้วก็สื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่า พระธัมมชโยพร้อมที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายพยายามที่จะฝืนสังขารไปรับทราบข้อกล่าวหาและพร้อมที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามขั้นตอนแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณองอาจบอกว่าทางวัดและพระธัมมชโยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจกลับกลอกนะคะแต่ท่านอาพาธรุนแรงแบบกระทันหันคณะแพทย์จึงเห็นว่าควรที่จะพักแล้วก็ยืนยันว่าท่านมีอาการแบบนี้โดยตลอดอยากจะให้เชื่อมั่นและให้เกียรติแพทย์ผู้ตรวจที่ออกมาร่วมแถลงถึงอาการบอกไม่คงจะไม่มีใครกล้าที่จะโกหกนะคะในเรื่องนี้กรณีที่มีพระสงฆ์จำนวนมากไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเนี่ยก็ยืนยันว่าไปเพื่อให้กำลังใจและไปอย่างสงบไม่ได้ไปเพื่อสร้างกำแพงมนุษย์นะคะหรือต้องการไปขัดขวางการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฟังเสียงโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์ค่ะ
ท่านเคารพในกฎหมาย และพร้อมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรม ก็พยายามฝืนความเจ็บปวด ฝืนสังขารของท่าน เพื่อที่จะ ไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ก็เกิดเหตุการณ์คือท่านมีเหตุการณ์อาพาธที่รุนแรงแบบกระทันหัน ตรงนี้แหละครับ ถึงได้ถามกับทุกๆท่านมาเสมอว่า แล้วถ้าท่านเดินทางออกไปไกลมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย แล้วถ้าท่านมีอะไรเป็นอะไรถึงชีวิตเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ และนี่คือการละเมิดสิทธิของผู้ป่วยขั้นร้ายแรงหรือไม่ แผนเตรียมรับมือก็คง อย่างที่ยืนยันเมื่อสักครู่ครับ เราก็คงปฏิบัติธรรมเป็นหลัก ถ้าเจ้าหน้าที่มามากๆ ก็ไม่แน่ก็ชวนกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ก็สวดมนต์กันไป แต่ว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่อาการอาพาธของท่านเป็นหลักครับ
ค่ะทีนี้ตอนนี้ทางวัดเนี่ยนะคะคุณองอาจบอกว่าไม่ได้เตรียมรับมืออะไรนะคะถ้าทางเจ้าหน้าที่ DSI จะเข้ามาที่วัดก็ยืนยันว่าจะไม่มีการนำมวลชนพระสงฆ์หรือลูกศิษย์เข้าไปขัดขวางเจ้าหน้าที่นะคะอย่างมากก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือแค่ชวนกันสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะถ้าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุก็จะควบคุมหรือจะเข้าไปควบคุมตัว พระธัมมชโยที่มีอาการอาพาธเนี่ยทางคุณองอาจบอกว่าทางเราคงจะไม่ยอมนะคะคงจะให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการอนาคตผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าพระธัมมชโยอาการดีขึ้นเนี่ยจะไปมอบตัวไหมตรงนี้ทางโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์บอกว่าจะขอรอดูท่าทีของทาง DSI ก่อนนะคะในส่วนของการนำรถแบ็คโฮมาขวางทางเข้าออกบริเวณประตูวัดฝั่งทางเลียบคลอง3เนี่ยซึ่งเป็นประตูที่ใกล้กับกุฏิดาวดึงส์ที่พระธัมมชโยนอนรักษาอาการอยู่นั้นตรงนี้ทางคุณองอาจบอกว่าวัดไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการนะคะแต่ว่าเป็นรถของลูกศิษย์ที่นำมาจอดเอาไว้เองเพราะว่าสถานการณ์ทางลูกศิษย์เนี่ยคิดว่าไม่น่าไว้วางใจห่วงมือที่3จะมาสร้างความวุ่นวายแต่ว่าไม่ได้มีความตั้งใจ กีดขวางการทำงานของสื่อมวลชนหรือเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือร้อยโทนายแพทย์ชูชัยครับซึ่งเป็นแพทย์ที่ตรวจอาการของพระธัมมชโยก็ยืนยันว่าพระธัมมชโยนั้นมีอาการอาพาธหลายโรคเช่นโรคหลอดเลือดดำอุดตันเฉียบพลันเบาหวานแพ้สารเคมีมีแผลเรื้อรังที่เท้าทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยจำวัดได้น้อยแล้วก็มีอาการปวดแผลที่เท้าข้างซ้ายอย่างรุนแรงต้องมีการถวายยาแก้ปวดชนิดแรงอีกทั้งท่านฉันน้อยสุขภาพไม่ดีอ่อนเพลียมากทีมแพทย์ยืนยันว่าพระธัมมชโยป่วยจริงและกังวลใจที่จะต้องเดินทางออกนอกสถานที่ทั้งที่ร่างกายยังไม่พร้อมจริงๆช่วงบ่ายสองเนี่ยท่านเกิดอาการหน้าวูบแล้วก็วูบไปเลยขณะที่ลุกจากเตียงเพื่อเตรียมที่จะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาช่วงจังหวะนั้นก็มีอาการบ้านหมุนพ่วงเข้าไปด้วยคณะแพทย์ก็ให้ยาและรอดูอาการจนกระทั่งบ่ายสามครึ่งอาการก็ไม่ดีขึ้นก็เลยตัดสินใจยุติการเดินทางไปมอบตัวแต่หลังจากนั้นพอช่วง4 โมงเย็นอาการก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นและล่าสุดพระธัมมชโยก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วจะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนเฉพาะตอนเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้นร้อยโทนายแพทย์ชูชัยเนี่ยระบุถึงสาเหตุที่ไม่นำตัวพระธัมมชโยไปรักษาที่โรงพยาบาลทั้งที่อาการค่อนข้างหนักนะฮะหมอชูชัยบอกว่าขณะนี้เนี่ยเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีอยู่ในวัดพระธรรมกายนั้นก็ถือว่ามีศักยภาพดีที่สุดแต่ถ้าเห็นว่าอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะตัดสินใจไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติซึ่งก็ได้มีการประสานกับทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไว้เรียบร้อยแล้วและก็ยินดีที่จะให้แพทย์จากภายนอกเข้ามาดูอาการตนเองก็ได้ยื่นหนังสือต่อแพทยสภาแล้ว ใช่ครับที่สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับทั้งนี้ครับบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของวัดและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจตรารถทุกคันนะครับที่เข้าออกครับโดยเฉพาะประตู 7 เลื่อนประตูออกมาครึ่งเดียวอย่างที่บอกเพื่อง่ายต่อการตรวจตารถส่วนป้ายให้กำลังใจหลวงพ่อธัมมชโยยังติดอยู่ที่เดิมนะครับมีข้อความว่าหลวงพ่อคือผู้นำความดีทำร้ายหลวงพ่อเท่ากับทำร้ายศาสนาพุทธแม้ไม่รักไม่ศรัทธาแต่อย่าฆ่าหรือทำลายขอเป็นกำลังใจให้ DSI มอบความเป็นธรรมให้หลวงพ่อเราไม่ได้ประท้วงหรือต่อต้านเพียงขอให้ท่านมีความเป็นธรรมขอร้องโปรดมองหลวงพ่อด้วยใจเป็นธรรมครับ
ค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นใดเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะเราไปพักกันสักครู่